เมื่อกี้ผมก็ได้ฟังคลิปเสียงท่านสสนะครับแม่ทัพใหญ่แห่งโกเซมฟาร์มนะครับก็ผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการไก่ชนของเรานะครับ ก็พูดถึงนะครับเจ้าทันใจนะครับคำทำนายเนาะจะดังกว่าเจ้าปาเงินนะครับ ซึ่งคลิปที่ผมฟังนะครับก็น่าจะเป็นคลิปนี้
ผมบอกแล้วทันใจเนี่ยเดี๋ยวคอยดูนะ มันจะจ่ายลูกเก่งกว่าปางเงิน
ก็ประมาณนี้นะครับ คือให้พี่น้องไปรับชมรับฟังกันดูนะครับ คือก่อนหน้าเนี่ยมีพี่ชายท่านหนึ่งนะครับคอมเมนต์ให้ผมพูดถึงเจ้าทันใจหน่อย คือนานมากๆ แล้วก็คอมเมนต์หลายคลิปมากๆนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ทำคลิปตอบสักที เอาพูดตรงๆ เพราะว่าผมไม่เคยเห็นคลิปเจ้าทันใจ ผมก็เลยไม่สามารถพูดถึง ลักษณะ การชนลักษณะตัวตนว่าเขาเป็นยังไงอะไรประมาณนี้เนาะ คือเจ้าทันใจเนี่ยเป็นไก่น่าจะเป็นไก่เดินทำเนาะ เท่าที่ผมได้ดูคลิปนะ น่าจะเป็นตัวเดียวกันแหละแน่นอนแหละนะครับ คือเป็นไก่เดินทำนะครับ ข้อดีก็เป็นไก่แบบ แข้งเป็นไก่เบอร์แข้งครับ คือชัดเจนที่สุดเลยคือไก่เบอร์แข้งนะครับ แล้วก็เอาพูดตรงๆนะ คือส่วนตัวอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัว แล้วก็คือจะว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวไหมคือคนเพาะไก่มา ผมว่าก็น่าจะพูดไปในทางเดียวกันแหละว่าไอ้ไก่เดินทำเนี่ยมันทำง่ายกว่าไก่เหลี่ยมไก่ลีลา มันทำง่ายกว่าไก่แบบ ไก่อย่างอื่นอะนะครับ คือไก่เดินทำมันทำง่ายนะครับ แล้วก็คือแบบ บูบี้ขย่ำอะไรพวกเนี้ย มันทำง่ายนะครับกว่าไก่แบบอื่นนะครับ อันนี้ก็ พี่น้องอาจจะเห็นแตกต่างก็ไม่รู้นะ แต่ส่วนตัวผมก็เป็นแบบนี้นะ ผมมองแบบนี้ ก็ต้องพูดตามตรงว่าผมไม่ใช่แบบแฟนพันธุ์แท้ โกเซมฟาร์มผมไม่ใช่แบบแฟนพันธุ์แท้สายพันธุ์สายเลือดมังกรครับ แต่ไม่ใช่ว่าผมจะไม่ชอบนะครับ คือผมก็ชอบนะครับอย่าง พี่บิ๊กท่านสส พี่ดวงหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เพิ่นทำคลิปลงอะไร ผมฟังตลอดนะครับ ผมชอบฟัง ผมเป็นคนที่ชอบฟังแบบรับความรู้ใหม่ๆได้หลายมุมจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เพิ่นแบบประสบความสำเร็จแล้วเนาะ แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ผมจะบอกได้แน่นอนว่า คือถ้าท่านได้หยิบจับใช้งานสายเลือดนี้แล้วนะครับ สิ่งที่ท่านจะได้มาก็คือไก่ที่มันเป็นไก่หุ่น นักรบเป็นไก่พร้อมรบอ่ะ ไก่พร้อมรบคือยังไงนะครับ คือตอนนั้นผมก็เคยพูดทำคลิปลงแล้วประมาณว่า คือเอาตรงคือถ้าอันนี้เป็นมุมมองของส่วนตัวของผมเองนะถ้าสอนะเพิ่นก็น่าจะแบบปูพื้นแม่พันธุ์ไปหมดแล้วนะครับ คือไม่ใช่มีแต่พ่อพันธุ์ที่กระดูกโครงสร้างดี แต่ทั้งแม่พันธุ์เนี่ยเพิ่นปูพื้นกระดูกโครงสร้าง สายพันธุ์สายเลือดคัดอย่างชัดเจนมาหมดแล้วนะครับ คือไก่พอมันผสมออกมาเนี่ย มันก็จะคงแบบกระดูกโครงสร้างสรีระโครงสร้างกระดูกโครงสร้างเข้าใจไหมผมเห็นหลายคนบอกว่าไอ้ ใช้สายเลือดฟาร์มนั้นแล้วใช้สายเลือดฟาร์มนี้แล้วส่วนมากมันจะออกมาเล็กนะครับ คืออันนี้มันเป็นแบบแม่พันธุ์ส่วน เรามีพ่อพันธุ์อย่างเดียวใหญ่อย่างเดียวมันไม่ได้ครับ ส่วนตัว ของผมตอนเนี้ยสิ่งที่ขาดอยู่นะครับ ก็แน่นอนแหละว่าโครงสร้างกระดูกโครงสร้างเนี่ยมันต้องเติมขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้คือสายที่ผมเพาะพัฒนาที่ยังขาดอยู่นะครับ แต่ ผมก็เคยทำคลิปพูดถึงทั้งสายพันธุ์ของโกเซมฟาร์มแล้วว่ามันเป็นไก่หุ่นนักรบเป็นไก่นักรบอ่ะนะครับ คือมันครบเครื่องกระดูกโครงสร้างผิวพรรณนะครับ เพราะท่านสสเพิ่นปูไว้หมดแล้ว ยันแม่พันธุ์นะครับมันเป็นไก่ที่กระดูกโครงสร้างติดง่อนสูงไว้หมดแล้ว อันนี้คือเป็นมุมมองที่ผมนะถ้าท่านได้หยิบจับสายพันธุ์โกเซมฟาร์มเนี่ยแน่นอนแหละท่านจะคือพร้อมใช้งานได้แหละนะครับแล้วท่านก็มาลุ้นแข้งเอาอะแต่นะครับ ถามว่าไก่ที่มันติด กระดูกโครงสร้างง่อนอะ ไก่มันจะเป็นไก่แข้งเบาแข้งเปิดแผลอะไรอย่างเดียวไหมล่ะมันเป็นไก่เบอร์แข้งแน่นอนนะครับมันเป็นไก่เบอร์แข้งเป็นไก่แข้งลึกนะครับเป็นไก่แข้งง่อนนะพี่นึกภาพไก่แข้งง่อนนะประมาณนั้นแหละนะครับ นี่แหละนะครับที่ท่านจะได้อย่างแน่นอนท่านจะ ถ้าท่านอยากจะเอามาเติมแต่งกับสายพันธุ์ที่ท่านมีอ่ะคือท่านจะได้อะไรหลาย ๆ อย่างจากตรงนี้นะ ถ้าให้ผมแนะนำนะครับถ้าให้ผมแนะนำว่า เอาตรงอันนี้มันอาจจะแบบไม่ได้พูดถึงเจาะจงในตัวของเจ้าทันใจอย่างเดียวนะแต่ถ้าแบบใครยังไม่เคยลองสายพันธุ์นะส่วนตัวผมเองก็ยังไม่ได้แบบเคยแบบหยิบจับแบบเต็มร้อยนะครับหยิบจับแบบเต็มร้อยเลยนะครับคือเคยแบบมีแต่ รุ่นพี่นะครับที่เพิ่นแบ่งสายพันธุ์เป็นสายเลือดที่ติดเลือดท่าน ที่ติดสายพันธุ์โกเซมฟาร์มเนาะมาให้ลองพัฒนาดูนะครับคือแน่นอนว่ามันออกมาโครงสร้างดีมากๆนะครับโครงสร้างดีมากๆเลยนะครับก็ ซึ่งส่วนตัวผมเองก็พูดตรงๆว่ายังไม่เคยได้ลองหยิบจับเนาะ แต่ถ้าให้ผมแนะนำเนาะถ้าท่านอยากแบบ หยิบจับนะครับอยากจะลองใช้สายพันธุ์ท่านสสนะ คือ ถ้าท่านมีพ่อไก่ ถ้าเป็นผมนะถ้าท่านมีพ่อไก่ กระดูกโครงสร้างดีโอเคแหละนะครับ แล้วเร็วนะครับโอเคมันก็จะดีท่านไปเอากวาดแม่พันธุ์เลยกวาดแม่พันธุ์ของท่านสส มา5แม่10แม่นะครับมาลองพัฒนาดูนะครับ คือเอาตรง คือระหว่างแม่พันธุ์กับพ่อพันธุ์เนี่ยกระดูกโครงสร้างสรีระเนี่ยมันให้กันอยู่แล้วแหละแต่มันมีจุดเหลื่อมๆอยู่เนี่ยผมก็เคยพูดไปแล้วเนาะว่ามันมีอะไรที่แบบแตกต่างกันอยู่ระหว่างพ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์ที่มันให้กันนี่แหละคือพวกสไตล์การชนเนี่ยแล้วก็ความเร็วความไวเนี่ยคือมันจะมาเหลื่อมๆทางพ่อนะอันนี้มันจะอันนี้เป็นแบบถ้าที่ผมสังเกตนะไม่ว่าจะชุดไหนชุดไหนมันก็จะเหลื่อมๆมาทางพ่ออ่ะมันอาจจะเป็นตัวผมคนเดียวก็ได้นะครับแต่อันนี้เป็นคำแนะนำของผมอาจจะพูดแบบ เผื่อให้พี่น้องได้รับชมรับฟังการเล่นๆดูก็ได้หรือถ้ามีพ่อไก่เป็นไก่แข้งหน้าเป็นไก่โปยแข้งหน้าแบบ ไก่โครงเข้าโครงสร้างดีด้วยนะไก่ลอยชนมาตรฐานโครงสร้างดีมีแข้งหน้าบ่อยๆนะครับ ไปเอาสายพันธุ์ท่านสสแม่พันธุ์มาสัก5แม่10แม่เนี่ย เอามาแบบนี้โหแบบคือแบบก็น่าลุ้นอ่ะอยากให้มีแข้งหน้านะครับยืนพ่อไก่เป็นแข้งหน้าก็มันจะง่ายกว่า เอาพ่อไก่หน้างอนแล้วเอาแม่ไก่แข้งหน้ามาใส่มันอันนี้มันจะง่ายกว่านะก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวย้อนมาพูดถึงทันใจกันหน่อยนะครับทันใจเนี่ยเป็นไก่เดินทำเนาะเป็นไก่เดินทำเป็นไก่บ้าตีเป็นไก่แข้งลึกนะครับ เป็นไก่ ดื้อแข้งด้วยนะเป็นไก่ดื้อแข้งบ้าขย่ำรถถังบูบุกนะครับก็กระดูกโครงสร้างนี่ก็คงไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับสายพันธุ์ของท่านสสเนี่ยคือไม่ต้องพูดถึงตรงนี้ว่า คือไม่ด้อยไปกว่าสายพันธุ์ไหนแน่นอนครับ สายพันธุ์ท่านสสคือเรื่องกระดูกโครงสร้างเนี่ยผิวพรรณคือครบแน่นอนนะ คุณเหมือนคุณได้ชุดเกราะตีบวก3มาแล้วนะครับ ถ้ามีแม่ไก่นะครับถ้ามีแม่ไก่ปากไวๆนะครับไก่ปากไวๆเดินทำแบบปากถึงตีนถึงอ่ะเสียบจิ้ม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 อะไรพวกนี้เนาะไปนะครับผสม ฝากผสมดูก็ได้นะครับก็หรือถ้าใครแบบทุนน้อยก็ไปลองเอาตัวเมียมาใส่นะครับถ้ามีพ่อไก่ ของตัวเองแล้วนะครับลองเอาตัวเมียมาใส่ดูนะครับคือท่านก็จะได้แบบ กระดูกโครงสร้างแล้วก็แข้งอะไรประมาณนี้เลยนะครับคือ จะให้พูดถึงแบบ ให้วิเคราะห์ว่าเอาแบบไหนมาใส่ถ้าเป็นผมแล้วก็คือได้หมดแหละนะครับได้หมดว่าเราจะฝากผสมหรือเราจะเอามาเป็นตัวนะครับคือคลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยเนาะก็เอาเป็นว่า ฝากผสมแล้วเอาตัวเมียมาใส่พ่อไก่ที่ มีแข้งหน้าโปยๆเยอะๆอันนี้ก็โอกาสมันจะง่ายขึ้นโอกาสที่จะมีไก่แข้งหน้าออกมามันก็จะง่ายขึ้นนะครับอะไรประมาณนี้นะก็ประมาณนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมก็เห็นคลิปแล้วนะครับผมก็ได้รับชมคลิปแล้วนะครับก็ลองไปติดตามลองไปไอ้นี่ดูนะครับถ้าใครยังไม่เคย ใช้สายพันธุ์นะครับโกเซมฟาร์มนะครับก็ลองไปศึกษาลองไปแบบดูนะครับส่วนตัว แต่ละสายพันธุ์มีข้อดีแตกต่างกันแน่นอน มีข้อดีนะครับคือ ส่วนตัวผมก็ยังติดตามนะครับติดตามอยู่ห่างๆนะครับติดตามแบบเรื่อยๆแล้วฟังความรู้ดีๆจากผู้ใหญ่ ทุกๆท่านทุกๆฟาร์มจากทุกๆแบบทุกๆท่านอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ